มี คนสิบประเภทที่ใช้นิยามว่าเป็นคนประเภทที่เป็น toxic ที่เราควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะแล้วมันจะเป็นชีวิตที่ดีขึ้นแบบทันตาเห็นเลยนะครับหลายคนอาจจะรับมือกับสิบคนประเภทที่ toxic แบบนี้ได้ดีนะครับก็นั่นก็คือเรื่องหนึ่ง ทำได้ดีนั่นคือดีไปนะครับแต่สิบประเภทนี้ toxic ถ้าเรารับมือไม่ได้ก็หลีกเลี่ยงแค่นั้นเองนะครับอย่างแรกคือเหยื่อ มืออาชีพเลยเนี่ยเขาใช้คำนี้เลยนะครับ คนที่เก่งในเรื่องของการโยนความผิดให้กับคนอื่น นะครับโทษนู่นโทษนี่โทษเจ้านายโทษลูกน้องอะไรว่าไปแต่ไม่เก่ง เรื่องรับผิดชอบต่อตัวเองไม่เคยโทษตัวเองเลยว่างั้นเถอะ ก็ถ้าเราอยู่ใกล้กับคนเหล่านี้นะครับก็จะทำให้เราเข้าสู่วงจรดราม่าเราก็จะรู้สึกมันอะไรกันนักหนาแล้วกูต้องมาเล่นเกมอะไรอ่ะใช่ไหมฮะผมว่ามีนะทุกที่ทำงานมีนะ นะเหนื่อยถ้าเล่นแบบนี้เหนื่อยยิ่งถ้ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นระดับหัวหน้าเนี่ยแล้วเขาโทษพวกเราโทษนั่นโทษนี่เนี่ยอันเนี้ยเหนื่อยพอสมควร กลุ่มคนที่ toxic ประเภทที่สองคือนักวิจารณ์ที่ไม่มีแผนในการแก้ไขคือเป็นประเภทที่แบบโอ้ชอบจับผิดอ่ะผิดตรงนั้นตรงนี้ชอบติไม่ได้ติเพื่อก่อนะคือติชอบด่านะแต่ไม่เคยเสนอทางออกเลยเห็นตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีมันก็ยิ่งทำให้เรานั้นหมดความมั่นใจหมดกำลังใจไปแล้วกลายเป็นว่าบางทีนะยิ่งถ้าเป็นน้องๆเนี่ยนะครับมันอาจจะถึงขั้นลังเลในการตัดสินใจครั้งต่อๆไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มคน toxic กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามคือแม่เหล็กดูดพลังลบ อันนี้ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับคนที่มองปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนๆเคยเจอไหมคนที่มองอะไรทุกเรื่องเลยมันเป็นเรื่องลบเป็นเรื่องปัญหาในตลอดเวลาถึงแม้ว่ามันจะเป็นวันที่มันดีที่สุดมากๆสำหรับเราอ่ะพวกเขายังหา เรื่องลบๆเนี่ยมาใส่ให้เราทำให้เรารู้สึกโอ้โหฉันอุตส่าห์มีความสุขมาทั้งวันแต่มาเจอพลังลบเหล่านี้มันมีนะบางคนเนี่ย คือมองโลกในแง่บวกไม่ได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแง่ลบตลอดเวลาเนี่ยแล้วถ้าเราไปอยู่ในวงจรตรงนี้เราก็จะกลายเป็นคนที่ คิดลบตามไปด้วยนะครับอันนี้คือกลุ่มที่สาม กลุ่ม toxic กลุ่มที่สี่ที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับทุกคนคือนักโกหก แล้วก็เป็นพวกนักเล่นเกม เพื่อนๆเคยเห็นไหม ชอบเล่นเกมจิตวิทยา ผมเคยเจอนะนะในหลายๆองค์กรที่เคยทำงานมา มันจะเล่นเกมอะไรกันนะกันหนาวเราก็ปวดหัวนะนะเราก็อยากจะทำงานของเราไปไม่อยากจะยุ่งอะไรเลยนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีเหมือนกันที่แบบเคยบางประเภทนะครับเล่นเกมคุยกับคนนั้นทีนึงคุยกับคนนี้ทีนึงมันปวดหัวเราก็ต้องคิดว่าสิ่งที่เขามาคุยกับเราเนี่ยมันหมายความว่ายังไงวะ นะมันจะมีนัยยะอะไรแอบแฝงหรือเปล่าหรือถ้าเราพูดอะไรผิดไป มันก็ มันก็อาจจะทำให้เขาไปตีความอะไรอีกแบบหนึ่งหรือเปล่านะแล้วไอ้พวกเนี้ยมันก็จะชอบฟังสิ่งที่เราพูดแล้วก็ไปบิดเบือนความเป็นจริงเพื่อประโยชน์ของตัวเองมีไหมเพื่อนๆเคยเจอไหมกลุ่มคนแบบเนี้ย มันก็ทำให้เราสับสนแล้วบางทีมันก็จะหมดศรัทธาในตัวเราเองอยู่เหมือนกันนะมันต้องหลีกเลี่ยงนะครับถ้าเจอนะ กลุ่มที่ห้าเป็นกลุ่มแท็ก toxic ที่เราต้องหลีกเลี่ยง คือไอ้พวกที่มันชอบแข่งขันไอ้แข่งขันเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับทุกคนแต่แข่งขันที่ไม่เคยยินดีกับความสำเร็จของใครเลย เคยเจอกลุ่มคนนี้ไหมครับทุกคน มันมีนะไอ้ทุกอย่างในชีวิตของเรามันคือการแข่งขันทั้งนั้นแหละ เราก็ผมว่าก็เป็นเรื่องปกติทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีการแข่งขันแต่ถ้าเราแข่งขันบน fair game นะมันก็ก็เป็นเรื่องโอเคนะครับแต่ว่าเราจะเห็นหลายๆครั้งหลายๆคนเนี่ยมันแข่งแบบประเภทที่ถ้าชนะไม่ได้โอ้ชีวิตมันคือศูนย์น่ะ แล้วที่สำคัญคือพวกคนกลุ่มนี้เขาจะไม่เคยปรบมือให้ใครเลย ยกเว้นถือหางตัวเองมันมีนะกลุ่มคนแบบนี้กลุ่มที่หกคือ เขาจะเรียกว่ามันคือ นักปัดตกความรู้สึกเออฟังยากหน่อย มันเคยรู้สึกไหมคุยกับใครบางคนมันจะรู้สึกเหมือนมันมันคุยกับกำแพงอ่ะ <laughs> มีไหม เออคือคนประเภทนี้มันจะทำให้รู้สึกมันเหมือนกับคิดว่า ความรู้สึกของเรามันมันไม่มีค่า ไม่มีความสำคัญ อันนี้บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ผมว่ามันน่าจะคนเราผ่านโลกกันมาเยอะมันต้องเจอต้องเคยเจอบ้างอะที่แบบคนที่มันไม่สนใจเรื่องราวอะไรทั้งสิ้น สนใจแต่เรื่องตัวเองมีมีเหมือนกัน เจ็ดผมว่าเจอกันเยอะ สายเมาส์ ชอบสร้างแต่ดราม่า นะครับ ชอบนินทานินทาผมว่าก็ก็เป็นเรื่องปกติเนาะนะครับจริงๆมนุษย์อยู่รอดได้ด้วยเพราะนิสัยการนินทานี่แหละนะครับนินทาชอบแต่มันจะมีบางคนน่ะชีวิตไม่ทำอะไรละ ฉันขอนินทาใครก็ได้ขอแค่ได้เมาส์นะฮะ ก็ สักวันหนึ่งผมว่า เราก็อาจจะเป็นขี้ปากเขาได้เหมือนกันนะนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะครับก็ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรนะครับทำงานของเราไปแปด ชอบเป็นคนที่เบี้ยวเบี้ยวนัด สัญญาแล้ว แต่ไม่เคยทำได้ทุกครั้งคนแบบนี้มันจะชอบทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับแล้วก็ทำให้เราเสียเวลานะครับเวลาของทุกคนมีค่านะครับการที่เขามา มาสายเป็นครั้งเป็นคราวผมว่าโอเคแต่ถ้าสายบ่อยๆแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เคารพเรานะครับก็ก็อาจจะหลีกเลี่ยงหน่อยนะครับ เก้า เป็นคนที่ชอบมีสองหน้าครับ เป็นเหมือนกับมีมีมาตรฐานแต่เป็นมาตรฐานแบบสองหน้านะครับ คือชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นว่าแย่แย่อย่างนั้นอย่างนี้แย่อย่างนี้นะครับ แต่ตัวเองโอ้โหกลับแย่กว่านะ ไปว่าคนนั้นคนนี้คนนั้นก็อาจจะแย่จริงแหละ แต่ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันกลับแย่กว่า คนแบบนี้มันก็มีแต่สร้างความไม่ยุติธรรม แล้วก็สร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในองค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับสิบกลุ่มที่สิบแล้วนะครับ กลุ่มที่ toxic ควรจะหลีกเลี่ยง คือกลุ่มคนที่คิดว่าตัวเองคือศูนย์กลางของโลก ศูนย์กลางของจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันต้องเกี่ยวข้องกับพวกเขาอ่ะ ทุกคนต้องสนใจเขา มันต้องเป็นเรื่องของกลุ่มคนเนี้ย พวกเนี้ยมันจะดูดพลัง มันจะดูดพลังใจของพวกเราไปหมดเลย เราจะรู้สึกว่าอะไรวะทำไมไม่มีค่าเลยวะอะไรเงี้ย มันเขาคือศูนย์กลางของโลก เขาคือคนที่ถูกที่สุด เขาคือคนที่เจ๋งที่สุดในโลก เพื่อนๆคิดว่ามีไหม เคยเจอหรือเปล่า?